คือแสงโชติส่องฉายให้ธรณิน คือกัลยาที่ฟ้าดินส่งมาคู่ คือรักชาติเสมอต้นคนเชิดชู คือรักคู่เสมอปลายเคียงกายกัน เป็นโชติขวัญกัลยานำพาสังคม เย็นร่มทุเลาทุกข์พบสุขสันต์ ขอทั้งสองเปี่ยมสุขทุกคืนวัน ทุกสิ่งอันที่หวังจะเห็นจะเป็นจริง
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเลี้ยงฉลอง 54 ปีแห่งการทำงานเพื่อสังคมของคุณโชติและคุณหญิงกัลยา แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เป็น ธรรมเนียมปกติเวลาที่ มีการกล่าวอวยพร คู่สมรส หลายท่านก็คงจะเคยกล่าว ว่า ขอให้อยู่กันจนถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลานานขนาดไหน แต่รู้ว่า54ปีนั้นนานพอ การที่ คุณโชติ และคุณหญิงกัลยา ได้ครองคู่อยู่มาจนกระทั่ง สามารถฉลอง ครบรอบ54ปีแห่งการมงคลสมรสของท่านในวันนี้ได้นั้น ถือว่าเป็นเวลาที่ยาวนาน แต่ไม่ใช่นานโดยต่างคนต่างอยู่แต่อยู่โดยต่างฝ่ายต่างเสริมส่งซึ่งกันและกัน
ในช่วงต่อจากนี้ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับเพื่อเป็นเกียรติให้กับคุณโชติและคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชค่ะ
กราบเรียนเชิญครับ
ดิฉันเป็นคนบ้านนอก ได้มารู้จักแล้วชอบพอกันจะแต่งงาน คนในแบงค์ทั้งแบงค์อะค่ะแบงค์กรุงเทพก็ถามว่า ควรจะแสดงความยินดีกับคุณโชติหรือควรจะแสดงความยินดีกับกัลยา คุณโชติเขาพูดเลยนะคะว่าคุณหญิงมีเวลาที่เหลือจากครอบครัว ก็ทำให้กับสังคม ก็ตั้งแต่เด็กก็คิดว่าอยากจะช่วยการศึกษาแล้วโชคดีมากที่ได้มีโอกาส ก็เริ่มจากคุณโชติเริ่มจากครอบครัวเริ่มจากสังคมใหญ่เริ่มจากพรรคประชาธิปัตย์ที่ให้ดิฉันได้เป็นรัฐมนตรีถึง2กระทรวง
สิ่งที่ทำได้ก็คงไม่มาก แต่ก็จะเลือกสิ่งที่เราคิดว่าเรามีความสามารถ แล้วก็มีกำลังพอที่จะทำ หวังว่าจะช่วยให้สังคมดีขึ้นบ้าง ก็ดีใจมากที่เพื่อนต่างๆแล้วก็คนที่เคารพแล้วก็รู้จักกันนาน ได้มาร่วมงานในคืนนี้
ทุกคนก็ได้มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลให้เราทั้งนั้นเลย ก็ถือโอกาสนี้แหละค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านทั้งที่ไม่ใช่งานเฉลิมฉลองอะไรแต่เราถือโอกาส สำคัญที่เราครบรอบ54ปีเลี้ยงขอบคุณทุกท่านไปเลยเป็น Thank you Party ในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ผมมาวันนี้นี่ได้มาพบเพื่อนฝูงหลายคน ผมว่าคุณหญิงกัลยานี่ ต้องเรียกว่าเป็น บุคคลที่ คำไทยโบราณเรียกว่าเป็นผู้ ปิดทองหลังพระตลอดเวลา ในขณะเดียวกันก็จับมือคุณโชติปิดทองร่วมกันด้วย ก็ขอให้ทั้งสองท่านมีความสุขความเจริญต่อไป
คุณหญิงมุ่งมั่นทุ่มเทตลอดเวลา ไม่เคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อย และก็พร้อมที่จะสู้งานกับความท้าทายต่างๆ ทุกรูปแบบ โดยมีคุณโชติอยู่เคียงข้างอยู่เกือบตลอดเวลา และก็หวังว่า 54 ปีนี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุด เพราะว่าสิ่งที่คุณหญิงทำยังมีความสำคัญต่อสังคมอย่างมาก และเชื่อว่าคุณหญิงก็ยังมีพลังในการที่จะสานต่องานเหล่านี้ต่อไป โดยมีคุณโชติอยู่เคียงข้างตลอดไปเช่นเดียวกัน
สิ่งที่ผมประทับใจคุณโชติก็คือเป็นนักธุรกิจที่เวลาคุยกันจะไม่ยอมพูดเรื่องธุรกิจเลยจะพูดเรื่องสังคมตลอด คุณโชติจะสนใจเรื่องการพัฒนาเรื่องสังคมตลอดเลย แล้วต่อจากนั้นก็ ติดตามผลงานของคุณหญิงกัลยามาโดยตลอดก็น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งเช่นเดียวกันวันนี้ยิ่งชัดเจนรู้สึกชื่นชมครับแล้วก็คงจะทำให้พวกเราได้มีกำลังใจที่จะทำงานเพื่อบ้านเมืองต่อไป
ดีใจ พวกเรายังแข็งแรงดี นะฮะ อยู่ดึกๆก็ได้นะฮะก็ขอขอบพระคุณอีกทีหนึ่ง ที่รู้จักกันมา แล้วก็หวังว่าพวกเราก็จะสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ทำอะไรสิ่งที่เราต้องการที่จะทำ ต่อไปได้ด้วยครับขอบคุณมากครับ